สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีข่าวใหญ่เกี่ยวกับเรื่องราวของ Avenger ภาค 5 หรือว่า Avenger Doomsday เนี่ยเอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกัน โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมได้ถูกพูดออกมาจากปากของตัวนักแสดงเองเลยนะครับ และท่านผู้ชมลองคิดดูว่านะตอนนี้ใครจะเป็นฮีโร่ที่สำคัญที่สุดในฝั่งของฮีโร่ในจักรวาลมาเวลกัน เอาแบบฮีโร่ที่เหลืออยู่ตอนนี้นะ ไม่ต้องตอบแบบ Captain America สตีฟโรเจอร์หรือว่าจะเป็นแบบ Ironman ด็อกเตอร์ดูมอะไรมาอันนั้นอะเรารู้กันอยู่แล้ว แต่เอาเป็นว่าเอาฮีโร่ที่มันยังเหลืออยู่ตอนนี้ผมคิดว่ามันคงมีไม่กี่ choice หรอกที่เราอาจจะนึกออกมานี่ครับผมอันหนึ่งเลยไม่ Dr.Strange ก็สไปเดอร์แมนครับสองคนนี้น่าจะเรียกได้เลยอะว่าเป็นเดอะแบกสุดๆของจักรวาลมาเวลณตอนนี้นะครับผมทีนี้เองเนี่ยเราต้องเท้าความกันสักหน่อยนะครับผมว่าหนัง Avenger ภาค 5 เนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงบทมาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย แล้วก็เปลี่ยนมาหลายรอบนะครับผมเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนทั้งตัวผู้กำกับเอง หรือว่าเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆ เปลี่ยนตัวนักแสดงอะไรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของโจนาธานเมเจอร์เนาะแล้วก็พอพี่น้องรุโซกลับมาทำเนี่ยเขาก็ได้รื้อบททุกอย่างออกอะก็คือไอ้ที่เขียนมาแก้มาแล้วทำมาดีแล้ว เอาออกหมดเลย เริ่มใหม่ตั้งแต่แรก เริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์ใหม่เลยนะครับผมก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวบทค่อนข้างเยอะ ในตอนแรกเนี่ยนะครับผม Dr.Strange เองเนี่ยจะมีบทหลักมากๆเลยใน Avenger ภาค 5 จากกระแสข่าวหลุดอะไรต่างๆที่มันออกมาเนี่ยนะครับแต่ณตอนนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว เพราะว่าในสัมภาษณ์ล่าสุดที่มีการไปสัมภาษณ์ตัวนักแสดงที่รับบทเป็น Dr.Strange เองอย่างเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบกนะครับผมก็ได้มีการบอกมาว่าตัวของเขานั้นจะพักในหนัง Avenger Doomsday นั่นเองนะครับผมแต่แน่นอนแหละเขาจะกลับมามีบทสำคัญใน Avenger Secret War ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยถูกตัดบทออกจาก Avenger Doomsday หรือว่า Avenger ภาค 5 ไปเลยทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเลยครับผมทำไมจู่ๆทั้งพี่น้องรุโซเองหรือว่าจะเป็น Marvel เองได้ตัดสินใจทำแบบนั้นที่จะตัดหนึ่งในตัวละครสำคัญที่สุดของ Marvel ณเวลานี้ออกจากหนัง Avenger ภาค 5 ไปแล้วถ้าตัดไปเนี่ยคนจะอยากดูน้อยลงหรือเปล่า เพราะพูดเลยว่า Dr.Strange เนี่ยเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ดังที่สุดณตอนนี้เลยถูกไหมอ่ะเรามาดูกันนะครับผมว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนในบทสัมภาษณ์เนี่ยนะครับผมเขาก็บอกมาประมาณนี้แหละว่า 1 เลย ตัวของ Dr.Strange นั้นจะไม่ได้อยู่ในหนัง Avenger ภาค 5 ซึ่งผมคิดว่าในตัวหนังเนี่ยอาจจะไม่อยู่แต่ใน End Credit เนี่ยอาจจะยังพอมีลุ้นนะครับผม หรือไม่นี่ก็อาจจะเป็นคำลวงก็ได้ เพราะว่าหากเราย้อนไปดูประวัติของนักแสดง Marvel เนี่ยที่บอกว่าไม่แสดงไม่อยู่ในหนัง สุดท้ายมันก็อยู่อยู่ดีถูกไหมอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอ่ะความเป็นไปได้ที่หนึ่งก็คือมันเป็นคำลวงเฉยๆครับ ตัวของ Dr.Strange เนี่ยก็อาจจะอยู่แบบจัดเต็มเลยก็ได้ แล้วก็มีบทสำคัญมากๆเลยก็ได้ อันนี้เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเรามาดูตามโครงเนื้อเรื่องจริงๆที่อิงมาจาก comic เนี่ยนะครับผมคิดว่าก็อิงเหมือนเดิมนั่นแหละ นั่นก็คือ Avengers Doomsday เนี่ยอิงมาจากเหตุการณ์ Time Run Out นะครับผม ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเรื่องราวของ Doctor Strange 3 ด้วยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในช่วงเวลาใกล้ๆกัน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เกิดอาจจะช่วงเวลาเดียวกันเลยก็ได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงในเวอร์ชั่นของหนังออกมานะ แต่มันเป็นไทม์ไลน์ที่แบบทับซ้อนกันมากๆนะครับผม2เหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าจะเอามารวมกัน แต่ถ้าแยกกันก็ได้เหมือนกัน ก็คือมันจะเป็นเรื่องราวในช่วงเวลาใกล้ๆกันหรือช่วงเวลาเดียวกันนี่แหละ แต่เป็นเรื่องราวของ 2 ส่วนนั่นเองครับ นั่นก็คือ Doctor Strange เนี่ยที่จะไม่ปรากฏออกมาในหนัง Avengers ภาค 5 ก็จะไปทำเรื่องราวของตัวเองถูกไหมไปมิติมืดกับครีอาไปจัดการเรื่อง Incursion ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยตัวของ Doctor Doom อ่ะก็จะไปจัดการเรื่องของตัวเองเหมือนกัน ซึ่งก็คือการทำลายจักรวาลยึดครองจักรวาลอะไรก็ว่าไป แต่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ Multiverse เนี่ยเกิด Incursion ขึ้นมาอย่างแน่นอน ถ้าให้สมมุติง่ายๆก็คือ Doctor Strange เนี่ยพยายามจะไปหยุด Incursion กับ Clea ครับ ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันนะครับผมตัวของ Doctor Doom เองเนี่ยก็พยายามจะหยุด Incursion เหมือนกัน แต่ทั้งสองคนเนี่ยอาจจะมองสาเหตุคนละแบบก็คือตัวของ Doctor Strange เนี่ยไปหยุดทีละ Incursion เลย ส่วน Doctor Doom เนี่ยสามารถเข้าถึง Multiverse ได้ และอาจจะเข้าถึงแกนกลางสำคัญว่า เฮ้ย ไอแกนกลางของ Multiverse เนี่ยมันคือโลกินั่นเองนะครับผมมันคือสถานที่ที่อยู่เหนือกาลเวลาไปแล้ว Doctor Doom อาจจะไปจัดการตรงนั้นมากกว่า เพราะว่าจากข้อมูลที่มันเคยออกมาเนี่ยก็เคยมีพล็อตการแต่งออกมา ให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นประมาณว่าสุดท้ายแล้ว fight สำคัญที่สุดที่จะเกิดขึ้นใน Avengers ภาค 5 หรือว่า Doomsday เนี่ยนะครับผม fight สุดท้ายเนี่ยคือการต่อสู้กันระหว่าง Doctor Doom กับโลกินั่นเองนะครับผมที่โลกิได้กลายเป็นแกนกลางที่ยึดเหนี่ยว Multiverse เอาไว้ตรงนี้มันก็จะเปรียบได้กับเหตุการณ์ใน comic นะครับผมที่ Doctor Doom เองเนี่ยนะครับไปสู้กับ Beyonder เพื่อที่จะหยุดยั้งการทำลายจักรวาลทั้งหมด แต่อะตรงนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะมี Doctor Strange หรือเปล่า เพราะว่าในช็อตที่ Doctor Doom เนี่ยได้เข้าไปทำลายเนี่ยนะครับผมมันก็มี Doctor Strange อยู่ด้วยคือ Doctor Strange เองอะในเรื่อง comic อะนะตอนแรกก็คือแยกกันไปถูกไหมแต่ละคนก็ไปในทางของตัวเองนั่นแหละ Doctor Strange เนี่ยไปกับทางของโมเลกุลแมนแล้วก็กลายเป็นลาบูมอาลานะครับผมเทพผู้ทำลายจักรวาลในขณะเดียวกัน Doctor Strange เองเนี่ยนะครับผมก็ไปอยู่กับลัทธิ Black Priest นะครับผมหรือว่านักบวชดำนักบวชทมิฬเนี่ยเพื่อที่จะทำไอ้ตรงนี้เหมือนกันสุดท้ายแล้วเป้าหมายของ Doctor Strange ก็คือตามหาลาบูมอาลานะครับผมแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะไปตามหาตัวของ Beyonder ซึ่ง Doctor Strange พอได้เจอว่าลาบูมอาลาเนี่ยจริงๆแล้วคือ Doctor Doom เนี่ยนะครับผมก็เลยฟังเหตุผลคุยกันละได้เข้าร่วมกับ Doctor Doom แทนนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไอช็อตเข้าร่วมตรงนี้มันน่าจะเกิดขึ้นแน่นอนแหละแต่จะเกิดขึ้นในไหนอันนี้ว่ากันอาจจะแบบว่าในตอนจบของ Avengers ภาค 5 เนี่ย Doctor Doom ซัดโลกิเสร็จเรียบร้อยแล้วกลายเป็นแบบศูนย์กลางของจักรวาลแทนแล้วก็จักรวาลเนี่ยมันหยุด Incursion ไม่ไหวแล้วทำลายไปหมดแล้วสุดท้าย Doctor Strange ก็ได้มาเจออาจจะปรากฏออกมาในตอนท้ายของ Avengers ภาค 5 หรือ End Credit ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองคนนี้ได้มาร่วมมือกัน หรือไม่ก็เป็นช่วงต้นของหนัง Avengers Secret War ไปเลย ก็ไม่รู้ว่า Secret War เนี่ยมันจะทำออกมายาวนานขนาดไหนด้วยนะครับผมอาจจะต้องแบ่งเป็น2 part หรือด้วยซ้ำก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่าถ้ามันแยกเนื้อเรื่องกันนะมันก็เลยทำให้ต้องตัด Doctor Strange ออกไป เพราะว่า การผจญภัยที่จะเกิดขึ้นใน Avengers 5 เนี่ยน่าจะเป็นการเจอดูมหลักๆซะมากกว่าถูกไหมโดย Dr.Strange ก็ต้องไปทำอีกอย่างหนึ่งเพื่อมันจะมาบรรจบกัน แล้วก็ทางฝั่งของ Dr.Strange เองเนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลัง แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง multiverse มากด้วย เหมือนแบบในภาค 5 เนี่ยมันก็คงต้องทำให้ Avenger แพ้แบบหมดรูปไปก่อน แล้วก็มี Dr.Strange อ่ะเป็นเหมือนตัวความหวังมานะครับผมที่จะมาแก้ไขทุกอย่าง เพราะว่าถ้าเอา Dr.Strange ไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะหาทางกลับมาไม่ได้ละมันจะแบบไม่มีความหวังแล้วอะไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมแต่คิดว่าเดี๋ยว Dr.Strange เนี่ยน่าจะได้เข้าร่วมกับดูมในจุดใดจุดหนึ่ง และตัวของเขาเองเนี่ยบอกว่าโอเคเขาอ่ะจะไม่ได้ปรากฏออกมาในหนัง Avengers ภาค 5 ถูกไหมเขาก็จะไปทำเส้นทางของตัวเองเนี่ยในหนัง Doctor Strange ภาค 3 แต่ทว่านะครับผมเขาก็บอกว่าในหนังภาค 6 เนี่ย Avengers 6 Secret War เองเขาจะมีบทเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงจริงๆผมอยากให้ Secret War เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 part เลยด้วยซ้ำนะครับผมจะได้เล่าเรื่องได้แบบเต็มๆไม่มีกักอะเพราะไหนๆมันก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการส่งท้ายจักรวาล MCU แบบ phase 1 2 3 4 5 ที่เราดูมาแล้วว่าแบบฮีโร่หน้าเก่าๆอะไรแบบนี้เพราะว่าหลังจากจบเหตุการณ์ Secret War เนี่ยยังไงซะมันก็ต้องมีการแบบ soft reboot หรือไม่ก็แบบ big reboot เลยอยู่ดีอะยังไงก็ต้องเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าจะส่งท้ายทั้งทีอะทำไมเราไม่ส่งท้ายให้มันแบบยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับผมจริงๆแค่นี้มันก็เหมือนตัดแบ่งเรื่องราวเป็น2 part แล้วล่ะจากภาค 5 กับ 6 แต่ด้วยความที่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้มีเวลาปูนานเหมือนกับใน phase 1 2 3ไงมันก็เลยแบบเร่งรัดมากๆเลย เพราะว่าจู่ๆก็เพิ่งมีการเปลี่ยนตัวเอาแคงออกไปเอา Doctor Doom มาแทนด้วยมันเร่งรัดกว่ากันเยอะนะครับผมก็เลยไม่อยากให้มาเวลเนี่ยรีบมากนะครับผมก็เล่าเข้ามาได้แบบจัดเต็มเลยเอาเป็น Avengers 3ภาคเลยอ่ะ5 6 7 เลยนะครับผมสำหรับเรื่องราวตรงนี้ได้เนี่ยก็คงจะดีมากๆ เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงและนี่ก็คือเรื่องราวว่าทำไมจากข่าวล่าสุดนะแล้วก็จากการ confirm ของตัวนักแสดงเอง แต่อาจจะเป็นการหลอกก็ได้นี่ก็ต้องบอกไว้ก่อน สุดท้ายแล้ว Doctor Strange นั้นจะถูกตัดออกจากหนัง Avengers Doomsday นั่นเองครับผมหรือว่าพูดอย่างง่ายๆก็คือถูกตัดออกจาก Avengers ภาค 5 ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาทะเลาะอะไรกัน แต่เป็นเพราะบทนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้หากท่านผู้ชม อยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ